นกอะไรเอ่ยมาไทยมาจากจีน
นกนางนวล
<laughs> นะ นกนางนวลจะอยู่ที่ประเทศไทยประมาณตุลาถึงตรุษจีน เพราะฉะนั้น เชิญชวนนิดนะฮะเข้ามาเที่ยว
ครับเชิญชวนนะถ้าช่วงนี้ก็ อยากจะมาชมนกนางนวลนะฮะมีที่
อืม อืม
ตรงตากกนะครับ
อ่า
และอีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่ตากอากาศบางปูนะครับก็เรียนเชิญสะดวกได้ทั้งสองที่แต่ว่าที่นู่น
อ่า อ่า ครับ
รถติดประมาณ สามสี่ กิโล รถติดมากใครๆก็ไป ครับผม
<laughs> นี่คือตำบลบางปู อำเภอเมืองจังหวัด
สมุทรปราการ
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
วันนี้นะครับมีโอกาสมาที่บางปู ตำบลบางปูนะ
ตำบลบางปูครับ
จังจังหวัด
สมุทรปราการอำเภอเมือง
อำเภอเมืองเนี่ยนะครับ ได้เวลาแล้วมันมาตามสัญญาเมื่อลมหนาวมานกพวกนี้นะครับ ก็มากับสายลม มันหนีหนาวมาเนาะ
หนีหนาวครับ
มันหนีหนาวมาจากไหนอ่ะ
ไซบีเรียครับ
โอ้แล้วมาบ้านเราตรงนี้ เออทำไมมันรู้ต้องอยู่ตรงนี้ทุกปี
ทุกปีครับจะ มาช่วงหน้าหนาว
อืม
แล้วก็กลับสงกรานต์ครับ
อ้าวโอ้ <laughs> มันเป็นช่วงจังหวะเวลาเพราะนั้นช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็มามากันช่วงนี้นะ
ใช่ครับช่วง้
โอ สุดยอดทุกปีเป็นอย่างนี้
ทุกปีเป็นอย่างนี้ครับจะจะมาเป็นประจำได้เวลาก็มาครับ
อืมอืมอืม อ่า นะข้างหลังเราเนี่ยเจียวจ้าวนะ เห็นบอกว่ามันชอบกินกากหมู
กากหมูครับกากหมูกากไก่
<laughs> อย่างอื่นไม่กินกินกากหมู
กินกากหมูครับ
เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นพอรู้ไหมครับ
เท่าที่ทราบรู้สึกว่าเขามาจากที่เย็นเนี่ยว่าทานเพื่อไขมันแล้วก็จะอบอุ่น
เออ อ๋อนี่โอ้โหนี่หลัก โภชนาการเลยนะ
โภชนาการครับ
อุดมสมบูรณ์
เออเออทีนี้ต้องถามทางนี้บ้างนะครับเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงเนี้ยนะเพราะนั้นเมื่อนกเหล่านี้มันข้ามประเทศมาก็เป็นประโยชน์กับเรา
ครับผม ครับผม ครับ ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เออตรงเนี้ยทำให้เกิดการท่องเที่ยวยังไงบ้างครับ
ก็สามารถครับ ใช่ครับก็เป็นสามารถเออเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ของเขตบางปูทั้งหมดนะฮะพอนกเนี่ยพ้ออพยพมาแล้วเนี่ยคือตั้งแต่ตรงช่วงที่เรายืนอยู่กันตรงนี้ฮะคือชุมชนตะกกนะฮะ
เนาะ โอ โอ้ ครับ อ่า
แล้วก็ยาวไปถึงต่างอากาศบางปูเนี่ยคือนกเนี่ยจะ
อืม
เยอะมากนะฮะแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรปราการอีกหนึ่งที่ครับ
โอ้มาที่นี่ชมธรรมชาติชมนกมีอาหารกินด้วย
อ๋อใช่ครับมีร้านอาหารครับเป็นร้านอาหารชุมชนชุมชนตะกกฮะชุมชนพอเพียงร้านอ่าขอบฟ้าลาตะวัน
อ๋อ นั่น
ครับผม อันนี้มันเป็นโครงการโครงการของของรัฐที่อุดหนุนเงินลงมาส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็ร่วมกับเทศบาลตำบลบางปู
เดินได้ตามสบายครับ อ๋อ อ่า เนาะ
ในการที่ว่ามามันมี
อ่า
location ที่ดีคือมีสะพานยื่นออกทะเลครับก็เลยเป็นที่
อ่าอ่า ครับครับ ก็ เนาะ
อ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งครับแล้วก็คือรายได้เนี่ยทั้งหมดคือดูแลชุมชนทั้งหมดเลย
อ่า เข้าชุมชน
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษานะฮะการกิจ้กรรมในชุมชน
อ๋อ โอ อ่าอ่า
ชาวบ้านมีงานทำ
อ่าอ่า
คนแก่ผู้เฒ่าเนี่ยไม่ต้องทำงานไกลบ้าน
นี่
สามารถมาทำที่ร้านอาหารเราได้เลย
เป็นเรื่องดีๆที่เกิดในชุมชน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เงินไม่ได้เข้ากระเป๋าพี่นะ
โอ้ยไม่มีครับไม่มีครับ ต้องบอกว่าโครงการพวกนี้ที่เกิดได้คือ โครงการพวกนี้ที่เกิดได้นะฮะส่วนหนึ่งในการผลักดันเนี่ย
เออเออ เออ
คือนายกธีรพลชุนเจริญครับ
โอ้โอ้โอ้
นายกเทศบาลตำบลบางปูของเรา
ชุมชนต้องเข้มแข็ง
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะและบริหารจัดการ
อันนี้ถือว่าเป็นชุมชนตัวอย่างได้ก็ว่าได้ครับ
โอ้ อ๋อ
ครับ
ก็เป็นสิ่งดีๆครับอยู่ดีๆนกก็มาหาเราแล้วก็เรียกเงินเรียกทองเข้ามากองในในท้องถิ่นที่นี่อบตอะไรฮะ
อ่าเป็นเทศบาลตำบลบางปูครับ
เทศบาลตำบลบางปู
เทศบาลตำบลครับ
นะครับท่านก็มาชมได้ตั้งแต่บัดนี้ไปถึงตอนไหนฮะ
ใช่ครับ ถึงช่วงเมษาสงกรานต์เนี่ยแหละครับใช่ครับ
โอ้ นี่ยาวไปเลยนะครับ นะสองสามเดือนเนาะ ประมาณนี้
ถ้าถ้าจะให้แนะนำนิดนึงนะฮะถ้าเกิดจะมาที่ชุมชนแห่งนี้มาช่วงเวลาสักห้าโมงกว่าไปแล้วเนี่ยพระอาทิตย์จะสวยมากเราจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินได้ที่นี่เหมือนกันตามชื่อร้านเลยฮะ
อ่าอืมอืม ครับ อ๋อ อ่า
ร้านขอบฟ้าลาตะวัน
นะ
ครับผม
ร้านอะไรนะฮะ
ขอบฟ้าลาตะวัน
ขอบฟ้าลาตะวันนี่
ใช่
นี่ขอบฟ้ากำลังจะลาตะวันนะครับ เดี๋ยวก็เพลงเขาร้องนะเดิน ครับครับ อ่าใช่ใช่ก็ดี เออจำได้ แล้วเออเพลงลูกทุ่งเขาร้องงี้ เขาร้องไงนะเนี่ย อะไรนะเห็นนกนางนวลโผพินบินหวนคอยคู่ สั่งลมทะเลบอกกับคนงาม บอกจากเรียนลามโฉมตรู นะ กลับไปเป็นครู <laughs> สอนเด็กบ้านเรา <laughs> โอ้ยสวยจริงสวยจริงเอาอย่าเพิ่งไป โอ้ย ก็มาที่นี่เขาเรียกอะไรนะฮะ
คลองตะกกค่ะ คลองตะกกค่ะ
คลองตะกกนะฮะ
ค่ะ
ร้านอาหารอะไรนะฮะ
ขอบฟ้าลาตะวันค่ะ
ขอบฟ้าลาตะวันของชาวบ้านนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนตรงนี้มีสะพานแล้วก็เห็นบอกว่ามาที่นี่ทุกปี
ใช่ค่ะ
ชอบนก
ชอบดูนกค่ะ
<laughs> นี่พี่เขาโปรยในอะไรครับ
กากหมูค่ะ
โอ้นะครับเท่าที่
กากหมูเจียวค่ะ
รู้ๆกันนะนะมันมาจากประเทศจีนย่านไหนมันหนีหนาวมาเนี่ยพอรู้ไหมฮะ
รู้แต่ว่ามาจากไซบีเรียแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ เนาะ
ว่ามาจากไหน
เออไม่รู้ล่ะเราชอบนกทุกปีมาที่นี่
ค่ะ
มานั่งดู
ค่ะ
ดูได้แล้วได้ความรู้สึกอะไรนะฮะ
ชอบค่ะชอบดูค่ะ
ชอบนะ เอออยากบินได้ไหมมันครับ
<laughs> บินไม่ได้
<laughs> อยากอยากจะจับอยากจะลูบคลำมันไหมครับถ้ามันให้จับ
จับได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงสะพานใช่ไหมคะแล้วเราเราชูอาหารนะคะมันมันก็ใกล้เลยอะ
เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
ใช่
ครับอันนี้ก็มาเป็นครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า นี่เห็นไหมครับ เออแปลกทำไมมันชอบกินกากหมูเนาะ
ใช่ค่ะชอบกากหมู
โอ้ใครให้จนเคยก็ไม่รู้กากหมู
เชิญชวนมาดูนกค่ะนกสวย
อ่าอ่า เหรอฮะ
ค่ะที่บางปูค่ะ
บางปู
ค่ะ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการค่ะ
<laughs> ก็ ทุกท่านนะครับเขาบอกว่าถึงเดือนมกราเนาะ
ค่ะ
ประมาณมกรา
ประมาณกุมภา
กุมภาเนาะถ้าใครที่อยากจะเห็นนกนางนวล มาที่บางปูได้เลยนะครับโดยเฉพาะตรงนี้ที่เรียกคลองตาเจ๊ก
คลองตะกก
คลองตะกก
มันมีที่หนึ่งอ่ะท่ากะอะไรอะตรงนั้นนกเกี้ยว
นะครับ อืม
ตากอากาศบางปู
ตาอากาศบางปูอีกที่หนึ่งนะฮะตรงนี้อีกที่หนึ่ง
ใช่
อ่า
แต่ก็ดีคนไม่แน่นดี
เออ เออเออ เนาะเวเวลาบินก็ก็งามเนาะ เวลามันอยู่ในน้ำก็งามเนาะอืม แต่เราไม่รู้ตัวไหนตัวผู้ตัวเมียเนาะ
ไม่รู้ค่ะ
ที่นี่นอกจากธรรมชาติจะดีแล้วนะครับความอบอุ่นความอบอุ่นในครอบครัวนี่มีมากเลย มาเดี่ยวมาคู่มาเป็นครอบครัวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
<laughs>
ไอ้น้องเซเว่น
อ่ะ อันนี้หลาน
หลานครับเอ้ยลูกชายลูกครับลูกลูก
<laughs> อันนี้เหลน
ลูกครับ
<laughs> อันนี้แฝด
อ่าลูกแฝดครับ
อ๋อ
อันนี้หลานครับ
นี่มาครอบครัวเนาะ
ฮะครับผม
อ่าแล้วบ้านก็อยู่แถวเนี้ย
อยู่ทางเนี้ยอยู่บางปูเนี่ยแหละครับ
นะ
ครับ
<laughs>
ครับที่นี่ก็เป็น
อืม
อ่า ที่ชมนกนางนวลแห่งใหม่นะ
นั่นนั่นนั่น
ปีนี้มาเยอะธรรมดาก็มาทานข้าวกันที่ร้านชุมชนเขานี่แหละ
อืมอืม ครับ
ครับผม
ภูมิใจไหมครับเป็นคนที่นี่ไม่ต้องไปไหนแต่คนหลั่งไหลเข้ามาหาเรา
ครับภูมิใจครับ
เนาะ
ครับชาวบ้านจะได้มีรายได้แล้วก็
อ่าอ่า
ทำให้
<laughs>
คนไม่ต้องเดินเดินทางไปไกล
อ่า และนี่คือจังหวัดที่ติดอีกหนึ่งจังหวัดที่ติดท้องทะเลจังหวัด
สมุทรปราการ
โอ้โห ธรรมชาติอย่างเงี้ยเบ่งแบงเบ่งบานไหม
ครับธรรมชาติดีครับ
อ่านะ
ครับครับธรรมชาติดี
อ่า ครับแล้วแล้วดูไงนกตัวผู้ตัวเมียดูไงฮะ
อันนี้ <laughs> ยังไม่ ถามหลายคนแล้ว <laughs> แต่จริงๆจะเป็นรักตัวเมียหมดเพราะนางนวล
<laughs> อ๋อ
ครับเป็นนกตัวเมียหมด
มาครับไหลไปจนได้ครับ
ครับ
ดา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 ดำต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 ำมาสิมาดูนก และไม่ต้องตก ตกใจ นกนางนวลสีขาวด้วยไงธรรมชาติที่นิสัย ก็มากมีมาสิมาสิมาที่บาง ปู ว้า ดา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  ดา
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง